สวัสดีกันด้วยวันนี้ผมก็จะมา สวัสดีกันด้วยนะครับผมชื่อแบบผมชื่อปายนะครับโอเควันนี้ผมก็จะมาสอนทำกับดักพื้นหายกันนะแบบพื้นตกลงอะไรล่ะ ตกลงสู่โลกแหละเอ้ย พูดยากไงก็ดูเอาเองเถอะจากแรกก็มีTNT สิแล้วก็ทราย แล้วก็เป็นเหยียบเอาเป็นเหยียบแล้วก็ได้ฮะ ผมจะเอาแบบ เป็นเหยียบทองฮะ เป็นเหยียบทองอ่ะดีฮะ โอเค อย่างแรกขุดหลุม ผมจะเอาตรงนี้นะ ขุด เอ้ยตก ว้า โอเค ขุดตรงนี้ก่อนก็ขุดด้านบนออก โอเคผมจะเอาเพียงเท่านี้นะฮะ ก็เอาที่ด้านล่าง อุ้ยอู้ ไม่เป็นกับดักทรายครับ ไว้ทีนที่ไว้ด้านล่างแล้วเอาทรายไว้ด้านบน นะคะ แล้วก็แป้นเหยียบวาง โอเค ก็เดิน ได้เห็นไหม เห็นไหมเราก็ตกตายจบ โอเค ก็ผมขอจบเพียงเท่านี้ทำ อย่างไรลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย